ลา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  สบายดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Patlita Youtube เจอกันเนี่ยรถข้างหลังชน <laughs> วันนี้นะคะพัทลิตาพาไปดูก็จะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศลาว ใหญ่ไปไหม
เริ่มต้นการเดินทางโดยการขึ้นสถานีรถไฟใต้ดินมายังสถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ ขึ้นมาจากสถานีก็เจอเลยนะคะ มองรอบๆก็จะเห็นตู้จำหน่ายตั๋วอยู่ทางด้านซ้ายมือ ตรงเข้าไปเลย เราได้ทำการปริ้นตั๋วที่จองออกมานะคะ ยื่นให้กับพี่พนักงานเขาก็บอกว่าให้รอขึ้นรถไฟ ระหว่างรอกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมล่ะคะ ก็เลยออกมาฝั่งตรงข้ามเติมพลังกันสักหน่อย ร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านประจำที่ฮันเตอร์ผ่านมาแถวเยาวราชเนี่ยก็จะมาแวะกินค่ะ คือร้านฮ่องกงนูโดนั่นเอง ที่นี่มีบะหมี่อร่อยแล้วก็ติ่มซำด้วยนะ ที่สำคัญราคาไม่แพงค่ะ เมื่ออิ่มท้องกันแล้วเราก็เข้ามารอที่ด้านในของตัวอาคารค่ะ เพราะว่าทริปนี้เนี่ยจะเป็นการนั่งรถไฟตู้นอนนะคะ ยาวกันไปเลยทั้งคืน เวลาออกก็อยู่ที่สองทุ่มค่ะ และรถไฟตู้นอนของเราก็พร้อมให้บริการแล้วนะคะ ใครที่จองไม่เป็นเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะ เดี๋ยวฮันเตอร์จะบอกวิธีการเอาไว้ให้ค่ะ ตามมาเลย นี่ค่ะภายในของห้องโดยสารเรียกว่าสะอาดตากันเลยนะคะ อัปเกรดกันสุดๆเลย จากเมื่อก่อนที่เราเห็นภาพจำแบบรถไฟถึงกระช่างไม่ถึงกระช่าง ตอนนี้นะคะมีแบบห้องแอร์แล้วล่ะค่ะทุกคน ส่วนการจองก็ง่ายแสนง่ายนะคะ รอบนี้ฮันเตอร์ก็จองมาที่เตียงด้านบนค่ะ จะให้ดูภายในนะคะ นี่เลยค่อนข้างที่จะเตี้ยนะทุกคน แต่ด้วยตัวของเรามันกระปัวกระเปียกก็นอนได้ค่ะ ก็มีผ้าห่มแล้วก็หมอนมาให้ค่ะทุกคนนอนหลับสบายกันเลยก่อนที่รถไฟจะออกถ้าเห็นเจ้าหน้าที่เดินใส่เครื่องแบบมาแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ แค่ยื่นตั๋วรถไฟที่ปริ้นออกมาให้เขาก็พอค่ะ
One eternity later.
อยากจะบอกว่าเผลอหลับไปแป๊บเดียวนะคะ ทุกคนเราก็มาถึงยังสถานีหนองคายแล้วนะคะ อันนี้ก็เดินออกมายังมึนๆอยู่เลยค่ะ
ถึงหนองคายแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะต้องเรียกรถนะคะ แล้วก็ไป immigration กันต่อ แล้วก็ต้องเหมารถไปนะคะ ต้องไปดิวกับรถก่อน โคลงค่ะ ไป immigration นี่ต้องไปทางไหน ทางนี้เหรอ คะ
คนละห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อ
ขึ้นรถสามล้อมา ห้าสิบ บาทนะคะ จริงๆก็ออกมาก็เจอกับรถรับจ้างเต็มไปหมดเลยค่ะ จริงๆแล้วมันก็เดินได้นะทุกคน เพราะว่าขากลับอ่ะเราก็เดินกลับจาก Immigration ขาเข้ามาที่สถานีรถไฟ นั่งมาแป๊บเดียวนี่ก็ถึงแล้วนะ เอ่อ นี่คือด่าน Immigration ฝั่งขาออกของประเทศไทย ก็จริงๆก็ไม่ค่อยรู้ทางหรอก เห็นเขาเดินไปไหนก็เดินเดินตามเขาไปเลยค่ะ
เมื่อกี้ นั่งสามล้อมา <laughs> ซิ่งมากทุกคน เจอคุณลุงด้วย <laughs> คุณลุงโม้อยู่บนรถ เราก็จะตกรถ คุณลุงก็ยังจะโม้อยู่ <laughs> ตลกดี เดี๋ยวอันนี้เราต้องไป immigration ก่อนนะคะทุกคน เป็นเข้าเข้าเมือง ออกเมืองแล้วก็เข้าเมือง อากาศตอนนี้หนาว ประมาณเย็นๆ อยู่ประมาณสิบห้าสิบหกองศาประมาณนี้ค่ะ เราไปติดต่อข้างในก่อน
เจออาคารแล้วก็เข้าไปด้านในนะคะ ยื่นพาสปอร์ตแล้วก็ผ่าน immigration ไปได้นะคะ แต่ข้างในเขาห้ามถ่ายรูปนะ เสร็จแล้วก็มาที่ตู้จำหน่ายตั๋วค่ะ เราจะไปซื้อตั๋ว รถบัสเพื่อที่จะนั่งข้ามสะพานกันไป เข้ามาอยู่บนรถบัสแล้วนะคะ คนก็ค่อนข้างเยอะอย่างที่เห็นเลย ขึ้นมาก็ลมเย็นดีค่ะทุกคน เหมือนนั่งรถบัสรถเมล์ที่บ้านเราเลย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะนั่งรถข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงตอนล่างขนาดใหญ่แห่งแรกเชื่อมระหว่างจังหวัดหนองคายประเทศไทยกับนครหลวงเวียงจันทร์ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยสะพานแห่งนี้นะคะ ทางรัฐบาลของออสเตรเลียเนี่ยเขาก็ได้มอบงบประมาณสนับสนุนจำนวน สี่สิบสอง ล้านบาทดอลลาร์ออสเตรเลียเลยนะ ในการสำรวจว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะสร้างสะพานแห่งนี้ และมันก็เป็นไปได้ค่ะ นับตั้งแต่เปิดใช้มาเนี่ยสะพานมิตรภาพแห่งนี้ก็สร้างประโยชน์มากมายนะคะ ให้ทั้งประเทศไทยและก็ประเทศลาว และก็เกิด Patlita Youtube มาเที่ยววันนี้ด้วยค่ะ ถึงแล้ว immigration ฝั่งขาเข้าประเทศลาว พอเราลงรถนะคะ เราก็เดินตรงไปที่อาคารผู้โดยสารขาเข้ากันไปเลย เอาจริง นั่งรถมาแค่แป๊บเดียว อย่างกับนั่งข้ามสะพานข้ามพระรามสองมาแค่นิดเดียวเองค่ะ เดินตรงเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ในตู้ให้บริการกับนักท่องเที่ยวอยู่นะ เราก็เข้าไปติดต่อเขาได้เลย เขาก็จะให้กรอกแบบฟอร์มในการเข้าไปที่ประเทศลาวให้เรากรอกนะคะ กรอกเสร็จแล้วก็กลับไปยื่นให้เขาที่เดิม แล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียม ยี่สิบบาทค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหารถเข้าไปยังตัวเมือง แล้วก็ไปเช็คอินที่พักค่ะ ตรงนี้เนี่ยทุกคนต้องดูดีๆนะ จริงๆมันมีรถโดยสารด้วย แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นรถเหมาจอดรอ อันนี้ก็จะเหมา อันนี้ฮันเตอร์ได้มาในราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ต่อคน ก็เขาก็ไปส่งถึงที่นะ แต่บางคนเขาก็รอรถโดยสาร ก็ราคาก็จะถูกกว่า แต่ก็รอนานนะ
เรามาถึงแล้วนะจ๊ะโรงแรมของเรา นี่ มาริน้ำปูโฮเทล อยู่ตรงถนนเลยทุกคน ตรงนี้มีน้ำพุด้วย นี่แล้วก็มีร้านนวด นี่มานวด
หลังจากที่เก็บของเข้าที่พักเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเดินเล่น เซอร์เวย์ดูบริเวณรอบๆที่พักสักหน่อย เอาจริงๆก็ไม่รู้จะไปไหนนะทุกคน ก็เปิด Google Map เดินไปตามทางเรื่อยๆ มีอะไรน่าสนใจก็แวะดูสักหน่อยค่ะ และแล้วเราก็เจอกับร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งที่สวยสะดุดตาใช้ได้ เราเลยตัดสินใจเข้าไปดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงขายอะไรมีอะไรน่าอร่อยไหม เพราะว่านี่ก็เริ่มหิวแล้ว จัดไปไข่ดาวชีสขนมปังสองฟองกาแฟอีกหนึ่งแก้ว จะบอกว่ารสชาติเนี่ยอร่อยใช้ได้เลยนะ และเมื่อกี้ก่อนเข้าร้านนะคะ ก็แอบเห็นจักรยานเช่าจอดอยู่ พอทานเสร็จก็เลยไปถามน้องพนักงานว่าถ้าจะเช่าจักรยานเนี่ยคิดราคายังไง ก็มีราคาทั้งครึ่งวันแล้วก็เต็มวันเลยนะพอตกลงเช่าจักรยานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาลองทาบกับความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ของเรา ปรากฏว่าน้องก็บริการอย่างดีค่ะ ปรับความสูงให้เรียบร้อย หลังจากนั้นพร้อมแล้วก็ไปกันเลยจ้า หมุดแรกของเราก็คือยังไม่ได้ปักเลยนะคะ ขับไปก่อนนะทุกคน เห็นบ้านสวยๆเหลือบไปดูก็คือสถานทูตบรูไนนั่นเองค่ะ และเราก็ขับไปเจอกับสิ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะทุกคนหลังจากที่ได้ไปหาข้อมูลมานะคะ นี่ก็คือพระธาตุดำหรือที่เรียกว่าเจดีย์ดำ ตั้งอยู่บนวงเวียนที่เงียบสงบไม่ไกลจากตลาดเช้า โดยชาวบ้านเนี่ยมีความเชื่อว่ามีพญานาคน้ำเจ็ดเศียรอาศัยอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องสถูป ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเคยถูกหุ้มด้วยทองคำบริสุทธิ์ในช่วงสงครามสยามและลาว และต่อมาในทศวรรษที่ หนึ่งพันแปด ร้อยยี่สิบ ทองคำก็ได้ถูกปล้นสะดมไปและนำไปยังสยามซึ่งปัจจุบันนั่นก็คือประเทศไทยทิ้งเป็นมรดกที่เป็นเจดีย์สีดำนี้ไว้ในปัจจุบันค่ะ หลังจากที่ดูจนหนำใจแล้วก็ปั่นจักรยานต่อมาที่ WatSisaket ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นวัดหลวงติดกับหอคำพระราชวังหลวงของกษัตริย์ลาวในสมัยก่อนสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด เรียกว่ายังไม่เกิดกันเลยนะทุกคน บรรยากาศข้างในก็เงียบสงบดีนะคะไม่ได้วุ่นวายอะไรแล้วก็มีคนมาวาดภาพเขียนขายด้วย ที่นี่นะคะใครที่จะเข้าข้างในเนี่ยก็ต้องเสียค่าเข้านะประมาณ สามหมื่น กีบและถ้าทุกคนดูดีๆเนี่ยสถาปัตยกรรมของที่นี่นะจะเป็นศิลปะจากรัตนโกสินทร์ค่ะที่เป็นวัดที่ไม่ได้แบบถูกทำลายจากการบุกรุกของประเทศเราก็คือสยามก็อาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ WatSisaket เนี่ยมันรอดพ้นจากการเผาทำลายในช่วงสงครามสมัยก่อนเนาะและซุ้มประตูด้านหน้าแล้วก็หน้าต่างเนี่ยก็จะเป็นทรงมณฑปซึ่งคล้ายคลึงกับอุโบสถของวัดพระศรีรัตนศาสดารามในกรุงเทพของเรานั่นเองจ้า จุดหมายต่อไปของเรานะคะขับมาตามถนนเส้นหลักเลยก็เจอแล้วนะคะประตูชัยนั่นเองมาพร้อมกับจักรยานคู่ใจมิลาทุกคนสีแดงมาเลยนะมาถึงจุดเช็คอินแรกก็ถ่ายรูปลงโซเชียลกันหน่อย ประตูไซหรือประตูชัยนั้นนะคะก็ถือเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตเลยที่ใครมาลาวเนี่ยก็จะมาแวะถ่ายรูปจุดนี้กันค่ะที่นี่นะคะก็มีความสำคัญเพราะว่าเขาสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานระลึกถึงประชาชนชาวลาวที่เสียสละชีวิตในสงครามก่อนหน้าที่จะมีการปฏิวัติของพรรคคอมมิวนิสต์และความสวยงามของสถาปัตยกรรมของที่นี่เนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลมาจากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง หลังจากที่ดูเสร็จนะคะก็ได้ขับจักรยานเล่นดูบริเวณรอบๆของประตูชัยนะคะก็เจอตึกสถาปัตยกรรมแตกต่างกันไปเนาะแต่ก็คล้ายกับบ้านเราแล้วก็จะกลับที่พักไปนั่งพักแป๊บนึงค่อยเดินทางใหม่ทุกคนก็แวะซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ซื้อขนมกลับไปยังที่พักนะ และทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้นคือขนมที่เราซื้อมามันเป็นแบบนี้มันกินไม่ได้แล้วค่ะก็เลยต้องเอาไปทิ้งอ่ะเสียดาย หลังจากพักเอาแรงกันไปที่เรียบร้อยนะคะก็ปั่นจักรยานไปต่อค่ะการที่ถนนคนเดินหรือว่าเป็นตลาด night market อะไรแถวนี้แหละอยู่ไม่ไกลจากร้านคาเฟ่ที่เราไปเช่าจักรยานนะขับตรงมาเลย บรรยากาศก็เย็นสบายนะคะคนยังไม่ได้พลุกพล่านมากแต่ที่แปลกใจก็คือคนที่นี่ไม่ได้ใส่แมสกันทุกคนนะทุกคนเห็นไหมว่าแบบ เออมีไม่กี่คนที่เขายังแบบกังวลเรื่องโควิดอยู่ ฝั่งที่เป็นเสื้อผ้านะคะ ก็จะมีแต่เสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์โทรศัพท์ของกินเล็กๆน้อยๆนิดหน่อย ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ เราก็เลยข้ามไปฝั่งตรงข้าม เหมือนมันจะเป็นเหมือนแบบฟู้ดคอร์ทแบบที่ขายสำหรับอาหารเลย แต่เนื่องจากว่าวันที่เราไปอ่ะมันเป็นปีใหม่วันที่หนึ่งพอดี มันก็เลยปิดไปซะหลายร้านค่ะ
สวัสดียามเย็นค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้ เราเดินมาแล้วเมื่อกี้เราเห็นของกินนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าเยอะมากนะ ส่วนใหญ่จะเป็นของก๊อป แล้วก็เราก็เลยเดินข้ามฝั่งถนนมา แล้วเราก็แอบเห็นสวนสนุก เรากำลังจะเดินไปที่นั่น และเราก็จะพบกับความบันเทิงที่สวนสนุกแห่งนั้นไปดูกันค่ะ
นั่งแอบดูเด็กๆเล่นของเล่นไปพักหนึ่งนะคะ ก็เริ่มหิวอีกแล้ว ก็เลยออกมาหาอะไรกิน นั่นก็คือส้มตำลาวนั่นเองจ้า แล้วก็มีกับแกล้มอย่างอื่นด้วยนะ แต่อาหารทะเลเนี่ยก็ไม่ค่อยสดเท่าบ้านเรานะทุกคน คิดเงินออกมามื้อนี้เนี่ยก็จ่ายแบบเศรษฐีไปเลย สองแสนสอง แต่อย่าบอกคนอื่นนะว่าเป็นกี่บะอายเขากินอิ่มแล้วนะคะ ก็มาเดินเล่นฝั่ง night market เหมือนเดิมทุกคน เดินไปเดินมาไม่รู้จะซื้ออะไรดีนะคะ ขี้เกียจหิ้วกลับบ้านแหละ ก็เดินเล่นดูๆไป แต่พอดูดีๆ ฟังไปฟังมาเพลงมันชักจะน่าเบื่อแล้วแหละ เราว่าต้องเปลี่ยนมูดกันหน่อยอะ
อันนี้ไม่ใช่สิบห้าบาท แต่ว่าเป็นหนึ่งหมื่นห้าพันกีบ คิดเลขกันดีๆนะ เดี๋ยวหมดตัวทุกคน
วันนี้ก็หมดไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งวัน เดี๋ยวเรากลับที่พักแล้วก็พักผ่อนเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะทุกคน
파키타? 파키타?
พัทลิสา
ก่อนออกไปเช้านี้นะคะ เราก็เจอเพื่อนที่ทำ YouTube ด้วยกันค่ะ ชื่อช่องว่า Travel J ใครอยากไปลองติดตามก็เซิร์ชดูได้เลยนะคะ เขาเป็นคนเกาหลีค่ะ ก็ไปเที่ยวหลายที่แล้วเนาะ แล้วก็ทำคลิปหลายคลิปเลย ไปติดตามกันได้ค่ะ หลังจากที่พยายามจะแลกซับแลกฟอร์กันนะคะ เราก็ได้แนะนำร้านกาแฟที่เราไปกินเมื่อวานเนาะ เราก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราไปนะ กาแฟก็โอเค ขนมโอเค ถ้าอยากไปก็ไปได้อยู่ไม่ไกลเลย เขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวถ้าเขาเสร็จงานแล้วเขาจะมา
เออ
Subscribe right now, right away.
และเราก็ถึงแล้วนะคะ ร้านกาแฟของเรา วันนี้มาอีกแล้ว มาขอยืมจักรยานเหมือนเดิม
ที่มาช้าไปแล้วคันที่พี่เช่าเมื่อวานต่อไปแล้ว
เหรอเข้าไปแล้วเหรอ วันนี้เอาคันใหม่ได้ไหม เอาคันใหม่ก็ด้วยเนาะ เออ กินอะไรดีนี้อ่ะวันนี้
พอทานเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเช่าจักรยานปั่นเหมือนเดิมค่ะ น้องก็ต้องช่วยปรับเบาะด้วยความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ของเราแบบนี้เช่นเคย และก็พร้อมออกเดินทางโดยจุดหมายวันนี้นะคะ เราจะขับจักรยานไปกันที่วัด PhaThatLuang ค่ะ เส้นทางเนี่ยก็จะขับตรงไปจากแยกประตูชัยเลยนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยถ้าใครแบบไม่ค่อยมีความชำนาญหรือยังขับจักรยานไม่เก่งหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำเนาะว่าให้นั่งรถไปดีกว่า แต่อันนี้เนี่ยฮันเตอร์ค่อนข้างที่จะชำนาญแล้วในการขับจักรยานเนาะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ความเร็วที่เร็วมาก ค่อยๆขับไปเรื่อยๆนะคะ ก็เลยกล้าที่จะขับนั่นเอง อันนี้เนี่ยขับมาจริงๆก็ไม่ค่อยรู้ทางแล้วนะคะ ก็เปิด จี พี เอส แล้วก็จับเส้นทางมาเรื่อยๆ ดูวิวไปดูวิวมานะคะ แล้วก็พยายามที่จะสังเกตป้ายเนาะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ไปเจอกับป้ายที่เขาเขียนว่าพระธาตุหลวง คิดว่าน่าจะเป็นการเลี้ยวเข้าไปในซอยนี้ก็เลยลองตรงเข้าไปดูค่ะ ขับไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอจริงๆค่ะทุกคน สำหรับค่าเข้าชมพระธาตุหลวงเวียงจันทร์นะคะ ก็จะอยู่ที่คนละ สามหมื่น กีบ หรือประมาณ หกสิบ บาท หลังจากที่ได้ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาเข้าไปชมด้านในกันค่ะ หากถามถึงปูชนียสถานที่สำคัญที่สุดของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแล้วนะคะ สถานที่นี้นะคะคงเป็นที่แรกที่เราต้องนึกถึง คือพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ หรือที่หลายคนนะคะรู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่าพระเจดีย์โลกจุฬามณี ที่ตั้งอยู่บริเวณทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเวียงจันทร์นั่นเอง บริเวณภายในตลอดทางเดินทั้งสี่ด้านนะคะ ก็จะมีโบราณวัตถุต่างๆ พระพุทธรูปเก่าวางเรียงตลอดแนวให้ชมกัน แล้วก็ยังมีภาพเล่าที่เล่าเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในอดีต ก็บางภาพก็เป็นภาพที่พูดถึงกรุงศรีอยุธยาบ้านเราด้วยนะ ที่นี่เนี่ยนับเป็นพระธาตุที่เก่าแก่มากๆเลยนะคะทุกคน ตามตำนานเนี่ยเขาก็ได้กล่าวไว้ว่าพระธาตุหลวงแห่งนี้เนี่ยสร้างขึ้นพร้อมกับสร้างเมืองเวียงจันทร์ แล้วก็สันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นในช่วงปีพศสองร้อยสามสิบแปด และนอกจากนี้นะคะยังมีความเชื่อที่ว่าพระธาตุหลวงองค์นี้เนี่ยสร้างในยุคสมัยเดียวกันกับพระธาตุพนมที่จังหวัดนครพนมในประเทศไทยบ้านเราด้วยนะ นับว่ามีอายุมากกว่า สองพัน ปีเลยทีเดียวค่ะ เดินครบแล้วก่อนจะออกก็ขอตีกลองเอาฤกษ์เอาชัยหน่อยนะคะ ขอให้ช่อง Patlita YouTube เนี่ยดัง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 เป็นที่รู้จักของทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ
นี่นะคะก็เป็นนิทรรศการที่อยู่ใกล้ๆกับ เอ่อ พระธาตุหลวงนะคะ เมื่อกี้ถามคนแถวนี้เขาก็บอกว่าบริเวณนี้ก็จะเป็นเหมือนการจัดให้ดู เอ่อ วิถีชีวิตของคนสมัยนู้น สมัยก่อนของคนลาวว่าบ้านเรือนเป็นยังไง ก็จริงๆก็คล้ายกับคนไทยนะคะ เป็นแบบบ้านใต้ถุนสูง แบบนี้ แล้วก็ ร้อน <laughs> นี่ให้ดู กลับโรงแรมกัน บูมบูมบูม ว้าว ขับรถก่อนนะ
เอาจริงเมื่อกี้คิดว่าหมวกตกปะ <laughs> ขับมาเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่รู้ทางหรอก ก็หิวแล้วก็เลยตั้งพิกัดไปที่เฝอนั่นเอง แล้วเราก็มาถึงเฝอแซ่บนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยก็ ทีแรกก็ไม่รู้ว่าเฝอคืออะไร คิดว่าแบบว่าเป็นข้าวต้มเฝอหรือว่าหม้อไฟเฝอ พอมาที่ร้านมาสั่งทานนะคะ ก็เลยได้รู้ว่าเฝอในบ้านเขาเนี่ยมันก็คือก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ร้านนี้เนี่ยแนะนำนะทุกคน เมนูของเขาก็หลากหลายดีค่ะ แล้วก็รสชาติ บอกเลยว่าน่าจะเป็นมื้ออาหารที่อร่อยที่สุดตั้งแต่มากินที่ประเทศลาวค่ะ
สบายดีเจ้า จบไปแล้วนะคะสำหรับเวียงจันทร์หนึ่งวัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปเมืองเฟืองกันต่อค่ะทุกคน ก่อนไปก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ถึงแล้วอ่างน้ำตก